วันนี้สวัสดีนะจ๊ะน้องหนุ่ย
ค่ะ
เรามาดูผลงานกันนะกี่วันแล้วเนี่ย
เออประมาณสิบห้าวันค่ะ
อ่าสิบห้าวันเหมือนที่พี่พูดนะบอกว่าเดี๋ยวแตกใบอ่อนเอาไม่ไหว
ครับ
นะจากเหลืองๆโทรมๆตอนนี้แตกใบอ่อนทุกต้น
ครับทุกต้นเลยครับ ไม่ว่าพันธุ์ไหน ไม่ว่าจะเป็นโม ไม่ว่าจะเป็นหมอน
เออ
นะแตกเกลี้ยงนะฮะ
แตกเกลี้ยงเลยเนี่ยที่ตัดแต่งไว้ไม่สวยไม่สวยเลยนะมัน
ฮะ
อืม
มาตอนนี้เดี๋ยวพอใบชุดนี้สวยปุ๊บนี่คราวนี้ทุเรียนน้องหนุ่ยกลายเป็นสวยเลย แล้วเดี๋ยวว่าเรารอให้ใบชุดนี้แก่ก่อนแล้วเราค่อยตัดแขนง
อื
นะคะ
ม
นวัตกรรมของไร่ทิพย์อะฉีดลงดินเขาก็จะเรียกรากมาพอรากมา ใบอ่อนเขาก็จะเพียบเลย
อืม
เราถามน้องหนุ่ยคำว่าแตกใบอ่อนแบบนี้ชื่นใจไหม
ชื่นใจค่ะ
ปีหน้าฟันล่ะ
อืมเป็นล้าน
เออเป็นล้าน นะเป็นล้าน
<laughs> อยากได้เป็นล้าน
เออเห็นคุณแม่บอกเดี๋ยววันนี้จะสอนดูว่าการฉีดใบฮะ ดูยังไงอะไรเงี้ย
ใช่อันเนี้ยนะเราเราเราฉีดมาแล้วเนี่ยเนี่ยเราไม่มีไก่ฟ้าสักตวงเราก็ไม่มีนะเพียจักรจันทร์เราก็ไม่กินอ่ะเพราะเราทั้งฉีดลงดินทั้งฉีดขึ้นต้นนะคะ ทีนี้ปุ๋ยของเอ้ย สารอาหารพืชของเราอ่ะนะ อ่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เหนือเคมีไปอีกพอใส่ไปปุ๊บเนี่ย รากเขาจะแตกเลยนะคะแล้วเขาก็จะกิน
อืม
แล้วพอมันจะมีตัวเคลือบชนิดหนึ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเพื่อพอเขาพืชดูดดูดซึมไปอ่ะแมลงเขาไม่ชอบ
อืม
แมลงเขาไม่ชอบเดี๋ยวเราใส่ไป สารอาหารพืชของเราไปเรื่อยๆแล้วเราจะฉีดยาน้อยมาก
อืม
แล้วก็การทำของเราเนี่ยน้องหนุ่ยเห็นไหมเนี่ยเวลาเขาแตกพร้อมกันทุกต้นเนี่ยต่อไปช่วงใบแก่ถ้าใบแก่แบบเนี้ยเราไม่ต้องฉีดยาเป็นเดือนเดือนเลยอ่ะดีไหม
อืมอืมอืม
อืมใบแก่งี้ไม่ต้องฉีดฮะ
เออแต่ถ้าทุเรียนน่ะมันแตกใบไม่พร้อมกันอ่ะต้นนี้แตกต้นนู้นไม่แตกเนี่ยเราก็ต้องฉีดอยู่นั่น
อ๋อ อืมค่ะ
ใช่ไหมอันนี้เรามาเปลี่ยนระบบใหม่เลยคือทำใบชุดเดียวกันพร้อมกัน แล้วก็รักษาทีเดียวเดี๋ยวต่อไปอ่ะน้องหนุ่ยฉีดยา ฆ่าแมลงไม่เกินสองหนอ่ะ
ค่ะ
นะช่วงนี้เราก็ต้องทีหน่อยเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มใช่นะ
เพิ่งจะเริ่มใช้
เออแล้วเดี๋ยวพอใบชุดนี้สวย ก็เราก็จะฉีดน้อยลงน้อยลงก็เหมือนสารอาหารพืชเหมือนกันทีแรกเราก็ใส่เยอะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมางวดที่แล้วเราใส่ต้นสองโลกว่า
สองสองโลครึ่งวันนี้เหลือสองโล
อ่ามามางวดนี้เหลือสองโลเดี๋ยวมางวดหน้าก็เหลือโลครึ่ง
อ่า โลครึ่งอืม
แล้วก็เดี๋ยวเหลือประมาณ
ลดไปเรื่อย
เหลือประมาณกิโล
ของยิ่งงามยิ่งใส่น้อยลงใช่ไหม
ๆอืม
ใช่
อืม
นะคะเพราะว่าเขาจะปรับปรุงเขาจะมีตัวจุลินทรีย์แร่ธาตุสิบสี่ชนิดเรามีตัวจุลินทรีย์ไปย่อยสลายอ่ะทั้งใบไม้ทั้งดินทั้งหินในที่เราเนี่ย
อืม
ให้กลับมามีสภาพที่ว่าพืชดูดใช้ได้เลยเพราะฉะนั้น สารอาหารพืชของเราเราจะใช้น้อยลงน้อยลงเดี๋ยวต่อไปจะเหลือประมาณกิโลนึงหรือเจ็ดแปดขีดต่อหนึ่งต้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ อ่าเรื่องความดำไม่ต้องกลัวนะตอนนี้อากาศมันปิด
อืม
ถ้าเดี๋ยวแดดออกนี่เราจะเห็นใบนี่ลื่นแป๊บเลย
อืม
แล้วเนี่ยถามว่าไก่ฟ้าสักตัวไม่มีเลย ปกติที่ทำกันมาใช่ปะไหมโบราณอ่ะฉีดยาไปพรุ่งนี้หรือนี่ก็ไก่ฟ้าเกิดอีกแล้ว
อืม
แต่ของเราเนี่ยเดี๋ยวตัวไก่ฟ้าเนี่ยจะหายไปในวัฏจักรแล้วก็ตัวเพียจักรจันทร์เราจะหายแต่ที่นี่เพียจักรจันทร์เนี่ยเขาไม่ได้กินแบบนี้เขาเขาไม่ได้กินแบบนี้นะแบบนี้จะเป็นพวกกัดดูดแล้วก็เอ่อเป็นหนอนชนิดต่างๆเพียจักรจันทร์ก็จะกินช่วงนี้เนี่ย
เอา
อืม
กิน
ช่วงนี้
เอาจากอืม
นี่เลย
อืม
โห
ใบเริ่มจะสส
นะช่วง เออจะเพ
สลัดเพสลัด
นะจะเพเขาถ้าเราจะสังเกตได้ตรงไหนคือเพียจักรจันทร์เขากินเนี่ยเขาจะกินขอบใบไม้หมดเลย แล้วหูหูเป็นเรือ
อืม
แล้วเขาก็จะล่วงเหลือแต่ยอดแบบสวนอื่นๆ
อืม อืม
แต่ของเราเนี่ยเราจะ ทั้งฉีดลงดินทั้งขึ้นต้นเพราะเพี้ยจักรจันทร์เนี่ยกลางวันเขาลงดิน
อืม
กลางคืนก็ขึ้นต้นกินแต่เราไม่ได้ฉีดยากลางคืนไงเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องไล่เพี้ยจักรจันทร์ในดินไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ลักษณะนี้ ถ้าเราฉีดยาของเราตามที่ไร่ทิพย์บอกนี่ ใบเราก็จะสวยหมดเลย เดี๋ยวนี่โคตรสวยอ่ะพี่บอกได้เลยสวนไหนที่พี่บอกว่าโคตรสวยก็โคตรสวยจริงๆอ่ะ
อ้าวนะ
อืม
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอใบเราเต็มที่แล้วแก่คราวนี้เรามาซอยแขนงคราวนี้จะเห็นกิ่งแล้วก็ตัว นวัตกรรมของเราจะทำให้กิ่งใหญ่ต้นใหญ่เดี๋ยวเราดู
ขยายเซลล์พืชนะ
เดี๋ยวเราดูได้เลยเนี่ยกิ่งเนี่ยเขาจะขยายเลยเวลาเราฉีดนะให้คนงานฉีดกิ่งฉีดต้นด้วย
อืม
แต่เวลาฉีดลงดินก็ฉีดมาแค่นี้
อ่า แต่ว่าเวลาเวลาฉีดใบ
ก็ฉีดกิ่งด้วยฉีด
ให้ฉีดกิ่งฉีด
ฉีดกิ่งฉีดต้นไปด้วยแล้วเขาจะขยายเลยไม่เชื่อเอาเชือกไม้กวางรัดได้เลยเพราะตัวโมซ่าเราจะเก่งมากตัวโมซ่าเราจะขยายเซลล์พืชด้วย
อ๋อ อืม
ป้องกันเชื้อราไม่พอแล้วยังขยายเซลล์พืช แล้วตัวก็อดซิลล่าของเราอ่ะฆ่าเชื้อราเฉียบพลันแต่เดี๋ยวพอต่อไปเราฉีดสักสองสามหนก็อดซิลล่าเราก็ไม่ต้องใช้แล้ว